ปิดฉากสองเสคนดังผู้สร้างตำนานก็อดฟาเธอร์เมืองไทย หลังจากวันที่ 8 มิถุนายน 2559 เสไอพลเอกไตรรงค์อินทราทัต ได้ปิดฉากตำนานชีวิตนายทหารเสคนดัง ในวงการคนมีสีมักจะถูกเรียกว่า มาเฟียทหาร เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจไปแล้วคนหนึ่ง วันที่ 24 มีนาคม 2561 เสธ.แอ๊วพลเอกอัครเดช ศศิประภา ที่ถูกขนานนามว่า เสทหารมาเฟียระดับก็อดฟาเธอร์ของเมืองไทย ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยมะเร็งต่อมลูกหมาก จนเกิดอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เป็นที่รู้จักกันดีในวงการว่า เสธ.แอ๊วกับเสไอโตมาคนละสาย แต่ไม่ได้ขัดแย้งแต่จะหลีกทางให้กัน เสธ.แอ๊วเป็นรุ่นพี่จปร 11 ส่วนเสไอเป็นรุ่นน้องจปร 21 เสไอก็ให้เกียรติรุ่นพี่ ไม่ทับทาบทับทางกัน แต่เสไอไม่ได้ขึ้นตรงต่อเสธ.แอ๊ว เสธ.แอ๊วเป็นสายวงเทวัน ลูกแม่ทัพภาคหนึ่ง เติบโตมาในร1,003 รอ เป็นต้นตำรับวงเทวัน ในแง่ที่เป็นนายทหารหนุ่มไฮโซ มักมีแฟนสวยระดับนางงามและดารา แต่ด้วยนิสัยใจคอกว้างขวางเป็นนักเลง แถมเป็นลูกชายพลโทอัศศิประภา แม่ทัพภาคหนึ่ง ขุนพลคู่ใจจอมพลประภาสจารุเสถียร ถึงขั้นให้บิ๊กออสพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา ลูกชายคนโต แต่งงานกับลูกสาวจอมพลประภาส ถือว่าเป็นตระกูลใหญ่ เสธ.แอ๊วจึงมี power มาตั้งแต่หนุ่มๆและดูแลลูกน้องเพื่อนฝูง จนกลายเป็นนายทหารผู้มากบารมี และถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของทหารผู้กว้างขวาง เมื่อกว่า 20 ปีก่อน ในระหว่างทางมีชื่อของเสธ.แอ๊ว ถูกพาดพิงในเหตุการณ์ต่างๆมาตลอด ขณะที่เสไอทหารม้า โตมาจากสายสนามม้ายุคเสนัน พลตรีสนั่นขจรประสาท สมัยเรียนเตรียมทหาร10ใจกว้างมักหาเงินด้วยการแทงสนุก เล่นไพ่เล่นท่าเพื่อพาเพื่อนเที่ยว ใครมีปัญหาอะไรเสไอช่วยหมด จนกลายเป็นเสทหารผู้กว้างขวาง ในระหว่างทางถูกพาดพิงเรื่องต่างๆมากมาย แต่เสไอยืนยันว่าผมไม่ใช่มาเฟีย แต่เป็นเสไอที่พร้อมจะช่วยเหลือทุกคน เสไอกล่าวเสมอว่าจะเป็นเสไอตลอดไป ไม่มีใครมายึดคืนความเป็นเสไอไปได้ ทั้งคู่เป็นเสทหารคนดังที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียมาตลอด และยังคงรับราชการในกองทัพในเวลานั้น จนเมื่อเสธ.แอ๊วเกษียณอายุราชการไป ก็ค่อยๆลดบทบาทลง ในขณะที่เสธ.ไอซ์ที่ยังไม่เกษียณก็ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง ในยุคหนึ่งเสหิ พันโทหิมาลัยผิวพรรณ ถูกวางตัวให้เป็นทายาทในสายเสธ.แอ๊ว แต่ก็ให้ความเคารพในตัวเสธ.ไอซ์ แต่ก็ไปไม่รอดเพราะพลาดไปโดนคดี จนที่สุดต้องลาออกจากราชการ และลดบทบาทไป จนเกิดคำถามว่าณตอนนี้วงการคนมีสี แบบที่เรียกว่ามาเฟียมีใครเป็นเบอร์หนึ่ง เมื่อไม่มีเสธ.แอ๊วและเสธ.ไอซ์ เนื่องด้วยกองทัพในยุคหลังๆมานี้ มีนโยบายไม่ให้มีทหารอิทธิพลในวงการคนมีสี จึงทำให้ทหารที่ถูกเรียกว่าเส ต้องอยู่อย่างเงียบๆไม่ให้ตกเป็นข่าว หรือพลาดตกเป็นคดีใดๆในกองทัพเวลานี้ จึงยังไม่มีเสทหารคนใดที่ขึ้นระดับเสธ.แอ๊วและเสธ.ไอซ์ แต่ในวงการก็พอรู้บ้างว่าใครเป็นใคร ซึ่งส่วนใหญ่จะโตมาจากสายของเสธ.ไอซ์ แต่หากเป็นนายทหารที่ลาออกจากราชการไปแล้ว ผู้กองมนัส หรือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ถือว่าเป็นระดับแนวหน้าในวงการที่ขึ้นมาแทนเสธ.ไอซ์ เพราะผู้กองมนัสก็เป็นน้องรักคนหนึ่งของเสธ.ไอซ์เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ไม่แค่นั้นยังมีพลเรือนที่ใกล้ชิดเสธ.ไอซ์ และเป็นหลานที่ยังคงมีบารมีในวงการอยู่หลายคน เรียกได้ว่าวงการคนมีสีที่เป็นมาเฟียทหาร ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบและบุคคลไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป แบบที่เรียกว่ายุคที่เฟื่องฟูเช่นเสธ.แอ๊วและเสธ.ไอซ์ ได้กลายเป็นเพียงตำนานไปแล้ว ท่ามกลางการจับตามองว่า จะมีเสทหารคนไหน ไต่ระดับถึงเสธ.แอ๊วและเสธ.ไอซ์ขึ้นมาหรือไม่